มาปิดท้ายกันที่ทองคำครับ ทองคำวันนี้นะครับ ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่นะฮะโดยมี average point อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองแปดจุดสองสี่ มีแนวต้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่เก้า และ หนึ่งเก้าหกสอง ตามลำดับนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์หก และ หนึ่งแปดเก้าแปด ตามลำดับเช่นเดียวกัน ข้อสังเกตนะครับบริเวณ resistance สองนะครับ หนึ่งเก้าสี่เก้า มีแนวรับ อขออภัยมีแนวต้านเส้นทึบที่อยู่บริเวณราคาใกล้เคียงกันนะครับ หนึ่งเก้าสี่เก้าจุดเจ็ด กับ resistance หนึ่งเก้าสี่เก้าจุดหกสี่ นะครับ ตัวแม่น้ำกับเส้นเหลืองนะฮะตอนนี้รวมกันอยู่นะครับ แสดงถึง แนวโน้มที่เป็น sideway นะครับ ที่ยังไม่ชัดเจนนะฮะ สังเกตดูนะครับว่าเขาก็พัวพันกับเส้นเหลืองขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ไม่ไม่ทำองศาแยกออกจากกันมากนักนะครับ ตัว trend line ยังตีลง เพราะว่าเขามองจากยอดเดิมนะครับเขามองจาก swing high ที่ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ แต่ ลองลองขยับมาดูให้ที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ลักษณะเป็น sideway ชัดเจนนะฮะ จากที่วันก่อน ก็ได้วิเคราะห์ไว้นะครับ ว่าวิ่งอยู่ในกรอบเส้นสีส้มนี้นะครับ วิ่งอยู่ในนี้นะฮะรอเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็เด้งขึ้นมา ตามแนวทางที่วิเคราะห์ไว้นะครับ ใน time frame ใหญ่นะครับ ใน time frame day ภาพรวมยัง คงเป็น ทรงกราฟขาขึ้นอยู่นะครับแม่น้ำยังคงยกตัวอยู่เหนือเส้นเหลืองนะฮะตัว trend line ก็ตีขึ้น ราคายังไม่สามารถหลุดลงมาใต้แม่น้ำได้นะครับ ให้น้ำหนักไปทางขึ้นซะมากกว่านะครับ ถึงแม้ใน time frame ที่เล็กกว่า time frame หนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงเนี่ย จะมองว่าเป็นขาลงนะครับ แต่ต้องระวังด้วยนะครับ ราคาวันนี้เปิดมาเหนือ average point นะฮะ มีการย่อลงมาทดสอบ average point ช่วงจังหวะที่ผมส่องกราฟนะครับ ก่อนที่เราจะ เปิดไลฟ์เนี่ยนะฮะ เปิดการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ มีจังหวะที่ติดอยู่ตรง average point นะฮะ ตอนนี้หลุด average point ลงมาได้ อาจจะ sell ตามตรงนี้ได้นะครับ จริงๆ Sto ลงมา oversold แล้วนะครับกำลังจะงัดขึ้นนะฮะ แต่ถ้าใครที่ติดตามทองคำอยู่จะพบว่าบางทีเรายึดตาม Sto ไม่ค่อยได้นะเท่าไหร่นะครับ Sto เขาสามารถขึ้น เป็นแนวนอนแล้วก็ลงเป็นแนวนอนได้อยู่นะฮะ ดูตามแนวโน้มครับ มีโอกาสย่อลงมาก่อนนะฮะถ้าหากว่าเขาหลุดลงมาใต้แม่น้ำได้เนี่ยมีโอกาสลงถึง support หนึ่งนะครับ สำหรับฝั่ง sell นะครับ เป้าอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยจุดนะฮะ ถ้าใครจะ sell ตรงนี้นะครับ จังหวะที่หลุด average point ลงมาเนี่ย sell ตามนะครับ ถ้าลุ้นให้ลุ้นให้เบรกลงมาใต้แม่น้ำได้ครับ ถ้าถ้าเบรกใต้แม่น้ำได้มีโอกาสลงถึง support หนึ่งนะครับ สำหรับขา sell สู้ได้ถึงทะลุแม่น้ำครับ ประมาณ แปดร้อย จุดนะ stop loss ที่ หนึ่งเก้าสามห้า บริเวณนี้นะครับ ในขณะที่ หากไม่สามารถหลุดลงมาใต้แม่น้ำได้เนี่ย นะครับ หากไม่สามารถหลุดลงมาใต้แม่น้ำได้ ถ้าใครจะดัก buy ตรงนี้นะครับ ที่ขอบล่างแม่น้ำนะฮะ ขา buy ก็ต้องลุ้นให้ break average point กับเบรกเส้นเหลืองขึ้นไปได้ครับ เป้าหมายอยู่ที่ resistance หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง หรืออาจจะรอย่อลงมา support หนึ่งนะครับ ก็สามารถ buy เพิ่มได้ครับ เป็นแนวทางที่สองนะ ส่วนตัวยังคงให้น้ำหนักไปทางขาขึ้นนะครับ จากแรงผลักดันของ time frame ใหญ่นะฮะแล้วก็เรื่องของภาวะสงครามที่ยังไม่ได้ จบง่ายๆนะครับ ยังไม่จบง่ายๆ สำหรับขา buy นะครับ หลุด support หนึ่งอาจจะต้องยอมก่อนนะฮะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด stop loss นะครับ มองประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับเช้านี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ